ปีจากบทเรียนปีที่แล้วเนี่ยเราก็มาปรับปรุงนะฮะเราก็มีการสำรวจและก็เตรียมการนะฮะในแหล่งน้ำต่างๆนะฮะแล้วก็ทำโครงการต่างๆมารองรับเนื่องจากเราคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยจะประสบปัญหาภัยแล้งรุนแรงกว่าปี ห้าแปด นะฮะ ซึ่งก็เป็นบางที่เราคาดจริงๆนะฮะเพราะประปาเนี่ย จัดงบประมาณประมาณ สองพัน ล้านบาทเศษนะฮะในการทำโครงการเร่งด่วน เพื่อรับมือสถานการณ์ภัยแล้งในปี ห้าเก้า นะฮะซึ่งโครงการต่างๆเนี่ยก็ทยอยเสร็จนะฮะแล้วก็ทยอยเอามาใช้นะครับแล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยจนถึงปัจจุบันนะฮะมีประปาสาขาที่มีความเสี่ยงที่จะขาดแคลนน้ำดิบ นะฮะอยู่ประมาณ ยี่สิบ สาขาแล้วก็มีน้ำเค็มที่บุกรุกอยู่ ห้า สาขานะฮะ แต่ว่าใน ยี่สิบ สาขาเนี่ยเรามีการ บริหารจัดการน้ำ นะฮะ ยังจ่ายน้ำได้ครบถ้วนทุกพื้นที่นะฮะอันนี้ขอยืนยันนะฮะว่าเราจะจ่ายน้ำได้ครบถ้วนทุกพื้นที่แม้กระทั่งในพื้นที่ที่มีปัญหาน้ำเค็มเข้ามานะฮะ เราก็สามารถบริหารจัดการได้นะฮะ